ทุกท่านด้วยนะครับผมเศร้ามาหลายครั้งแล้ว <laughs> ก็ผมอัดคลิปปุ๊บมันก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคก็ไม่เป็นไร ก็สำหรับวันนี้ก็มารีวิวแค่ minecraft 0.16.0 หรือ 0.15 วะออก 0.16 อยู่บนนี้นะฮะ เป็นยังไงนั่นแหละ โอเคครับก็ ตอนโหลดนะครับไม่ได้ผมทิ้งลิงก์ไม่ได้ครับมันทิ้งลิงก์ไม่ได้มันไม่ให้ทิ้งอ่ะ พอผมกดทิ้งมันก็บอกเกิดข้อผิดพลาด บางอย่างไวรัสอะไรสักอย่าง หมูมันขี่ได้นะครับมันต้องหาอะไรให้มันกินไม่รู้นะ ส่วนมังกรก็ไปไม่ได้ม้าก็ยังไม่มีนะฮะ ในภาพก็มีของที่เราต้องการเปิดไฟนี่อีกนี่อีกนี่อีกแผ่นซีดีนั่นอีกนั่นอีกทั้งหมดนะครับที่เราต้องการนะครับสำหรับผมคนเดียว โอเควิธีโหลดนะครับก็ไปโหลด ที่นี่เลย อ้าวค้างครับ รอแป๊บหนึ่งครับ ผมจะขอนี่ครับไม่ต้องตัดคลิปละ นี่ครับให้คุณพิมพ์คำว่า minecraft pe 0.26 apk นะครับไอ้คำว่าฟรีฟงฟรีฟรีไม่ต้องเขียนนะ แล้วก็เข้าไปดูคลิปของฝรั่ง ได้เลยครับ นี่ลิงก์ต้องโหลด2อันนะฮะ ส่วนวิธีทำก็ไปดูของใครมาก็ได้นะครับ มีใครสอนบ้าง นี่ครับมีม้าด้วย มีตั้งหลายตัว แต่จะบอกไว้ครับของเราไม่มีครับของเราไม่มีแบบเขาครับ ทำไมมันลื่นจังเลย มันลื่นสำหรับเครื่องนู้นนะสิเครื่องเราไม่ลื่นเนาะ นะฮะ ถ้าภาพไม่ชัดก็ต้องขออภัยนะครับเพราะผมใช้นี้ไม่ค่อยดีนะ โอเคครับก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับโหลด3ลิงก์นะฮะโอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณครับบ๊ายบายเย้